Te imaginé al escuchar la radio y pensé que era.
ปกติแล้วผู้สอบ GMAT นะคะ เราจะทราบคะแนนในส่วนของคณิตศาสตร์หรือ quantitative ภาษาอังกฤษและ verbal สองส่วนนี้เราจะทราบเลยทันทีหลังสอบเสร็จค่ะ เพราะว่าเราจะสอบเป็นคอมพิวเตอร์ แต่การเขียนนะคะ ข้อสอบเขียนจะต้องมีการเช็คอย่างรายละเอียดแบบรายละเอียดมากๆนะคะ เช็ค grammar เช็ค keyword สำคัญ เพราะฉะนั้นข้อสอบเขียนคะแนนจะออกช้าหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นผู้สอบจะทราบคะแนนเลยหลังสอบแน่นอนค่ะ GMAT นะคะ หลักๆแล้วจะประกอบไปด้วย สาม part ใหญ่ๆด้วยกัน คือในส่วนแรกค่ะ เป็นส่วนของการเขียน ผู้สอบจะต้องฝึกพิมพ์ดีนะคะ เพราะข้อสอบเขียนนั้นมีสองส่วนด้วยกัน ในส่วนเขียนย่อยๆนั้นก็คือ คุณจะต้องเขียนเพื่อแสดงความเห็นของคุณว่าคุณ agree หรือว่า disagree บทความนั้นข้างต้นเพราะอะไรนะคะ สามสิบ นาทีเท่านั้น ต่อไปการเขียนในส่วนที่สองก็คือ คุณจะต้องเขียนบรรยายนะคะ เพราะฉะนั้นผู้สอบเนี่ยคุณจะต้องเร็วมาก ในเวลา สามสิบ นาทีนั้นหมดเวลาปุ๊บคอมพิวเตอร์หยุดทำงานทันที เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยฝึกพิมพ์ดีดที่เป็นภาษาอังกฤษมาก่อนต้องฝึกค่ะ ส่วนที่สองนะคะในส่วนของคณิตศาสตร์หรือ quantitative นั้น คุณจะเจอโจทย์ที่เป็น multiple choice ห้า ตัวเลือก ห้า ตัวเลือกนั้นให้ระวังค่ะ คิดผิดจะเจอคำตอบนะคะ และในส่วนที่สามจะเป็นส่วนของภาษาอังกฤษหรือ verbal นะคะ ในส่วนของภาษาอังกฤษนั้นจะมีทั้ง reading comprehension นะคะ แล้วก็จะเป็นการอ่านเพื่อวิเคราะห์ critical listening ของคุณ ว่าคุณมีทักษะการวิเคราะห์บทความดีหรือไม่นะคะ และในส่วนที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของออวัด grammar ของคุณ เพราะคุณจะเจอ sentence correction นะคะ คุณจะต้องแก้ประโยค เพราะฉะนั้น grammar ทิ้งไม่ได้เป็นอันขาดนะคะ ข้อสอบ GMAT จึงมี สาม ส่วนนี้ แต่ละส่วนจะจับเวลาอย่างเคร่งครัดนะคะ การเขียน สามสิบ นาที สามสิบ นาที หยุดทำงาน คณิตศาสตร์ เจ็ดสิบห้า นาที คอมหยุดทำงาน ภาษาอังกฤษ verbal เจ็ดสิบห้า นาที หยุดทำงาน ระวังด้วยค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะ ข้อสอบเขียนของ GMAT นั้นนะคะ หลักๆ คือถ้าคุณต้องการจะไปเป็นผู้บริหารนะคะ คุณต้องเรียน Marketing หรือคุณจะต้องเรียน Finance แน่นอนว่าคุณจะต้องมีทักษะการเรียบเรียงสิ่งที่คุณคิดออกมากับงานเขียนของคุณ เพราะฉะนั้นข้อสอบจะวัดอะไร ฝึกการคิดในเวลาจำกัด แล้วก็บรรยายออกมาเป็น wording เป็นข้อความนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสอบส่วนแรกจึงวัดว่าคุณมีการตัดสินใจที่ดีหรือไม่นะคะ โดยวัดว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับบทความข้างต้นเพราะเหตุใดนะคะ เขียนบรรยายมา สามสิบ นาที เห็นไหมคะ เวลาจะเป็นตัวจำกัด เพราะฉะนั้นคุณมีเวลาคิดนิดเดียว คิดไม่ทันพิมพ์ไม่ทันก็เสร็จเลย และการเขียนในเรื่องที่สองก็คือ คุณจะต้องบรรยายนะคะ หัวข้อที่เขากล่าวมาข้างต้น อันนี้ก็จะฝึกการเขียนของคุณอีกค่ะ ว่าคุณสามารถเขียนแล้วผู้อ่านเข้าใจได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นการเขียนแบบนี้นะคะจะมี pattern ซึ่งผู้ที่จะไปสอบเขียน GMAT ต้องฝึก และเราไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะยังไงนะคะ เนื้อเรื่องที่เอามาให้เขียนนั้น ข้อสอบจะวนๆค่ะ จะซ้ำ จะคล้ายๆคลึงของเดิม เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกไว้ก่อน การเขียนจะไม่มีปัญหา แต่ในส่วนของคณิตศาสตร์นั้น คุณจะเจอเป็นส่วนที่สองค่ะ คุณจะมีเวลา เจ็ดสิบห้า นาที ข้อสอบจะมีประมาณ สามสิบ กว่าข้อ ระวังทำไม่ทันนะคะเอ่ออย่างแรกก็คือ คุณจะต้องเตรียม geometry โดยจำสูตรทุกอย่างที่เป็นเลขาคณิต สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม พื้นที่เส้นรอบลูก สูตรอะไรต่างๆ สูตรลัด ถ้าจะทำให้ทำข้อสอบเร็วขึ้นแม่นยำขึ้นจำเลยค่ะ คุ้มค่าแน่นอน สูตรคูณท่องมา คิดเลขคุณต้องฝึกคิดเลขเองค่ะ อย่าหวังใช้เครื่องคิดเลขเป็นอันขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่สามภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนั้นนะคะ คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง แน่นอนค่ะ grammar ไม่เตรียมไม่ได้ grammar จะเป็นตัวช่วยคุณใน part นี้ เพื่อที่ให้คะแนนภาษาอังกฤษคุณไม่แย่นะคะ แต่ว่า critical listening นั้นมันเป็นการอ่านเชิงวิเคราะห์ค่ะ แนะนำว่าภาษาอังกฤษในส่วนนี้เนี่ยคุณฝึกทำข้อสอบเก่าจะดีกว่า คุณจะได้รู้แนวว่า เวลาสรุปสรุปที่ดีควรเป็นยังไง อย่างน้อยที่สุด ห้า choice คุณสามารถตัดตัวเลือกบางตัวเลือกได้ สอง choice ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เชียวนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกทำข้อสอบเก่าในส่วนนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะพี่เปิ้ลมั่นใจ แต่ในส่วนของ reading comprehension นั้น คุณควรจะต้องเตรียมคลังคำศัพท์ที่ GMAT ออกบ่อย เพราะ reading ยาวมากค่ะ คุณคงไม่สามารถที่จะอ่านได้ในเวลาจำกัดขนาดนั้น ฉะนั้นคุณควรจะต้องรู้เทคนิค skim scan นะคะ และคุณจะต้องรู้คำศัพท์สำคัญสำคัญในบทความบ้าง เพื่อที่คุณจะได้เมื่อเจอคำนี้เข้าใจทั้งบทความเลยค่ะ แล้วคุณจะได้ไปใช้ trick การอ่านคำถามก่อน แล้วไปสแกนข้างต้น อ่านย่อหน้าที่เราเจอเมื่อกี้ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าฝึกแบบนี้แล้วเนี่ยพี่เปิ้ลมั่นใจค่ะว่า การสอบ GMAT ทั้ง สาม ส่วนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าถามพี่เปิ้ลว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เพื่อที่จะสอบ GMAT ให้ได้คะแนนดี เพราะว่าค่าสอบก็แพงใช่ไหมคะ เราจะไปสอบเล่นๆก็ไม่ได้ ควรเตรียมตัวแบบนี้ค่ะ ในส่วนการเขียนนะคะ ไปเอาคลังข้อสอบเก่าของ GMAT มาเลย สิบ ปีย้อนหลังไปดูเลยค่ะว่าข้อสอบ GMAT ส่วนใหญ่การเขียนออกแนวไหน เพราะการเขียนเนี่ยคุณเจอสองเรื่องด้วยกันคือทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย แล้วก็เป็นการเขียนบรรยาย ถ้าคุณรู้โครงสร้างหรือรู้วิธีเขียนไปเตรียมมา เตรียมแบบ คำตั้งต้นประโยคหรูๆไว้เลย เตรียมศัพท์กิ๊บเก๋ที่เราจะเอามาสอบได้เตรียมไว้เลยค่ะ เพราะจะทำให้คุณได้คะแนนดีในส่วนนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ ถ้าถามว่าในส่วนของคณิตศาสตร์ตัวพี่เปิ้ลเองจะดูแลในส่วนนี้เพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลเนี่ยก็จะบังคับให้พวกคุณท่องสูตรเลข ทั้งหลายที่คุณลืมมาแล้ว วิธีการคิดเศษส่วนทศนิยมทั้งหลายที่มาที่เคยมีมาเก่าในอดีตแต่ลืมไปแล้วนะคะ การเตรียมตัวแบบนี้ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอนค่ะแต่ว่า ต่างประเทศเขาดูด้วยนะคะบางที่เนี่ยถ้าเกิดคุณสอบ GMAT สองรอบเขาดูรอบที่ดีที่สุดแต่บางที่ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะเขาจะเอา GMAT ทั้งสองอันนี้มาเฉลี่ยกันเพราะมันโชว์หมดเลยนะคะว่าคุณสอบมากี่รอบแล้วก็ออกมาเป็นค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปสอบเล่นๆในบางรอบเข้าแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยขึ้นมา กลายเป็นว่าคุณจะได้คะแนน GMAT ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้น พี่เปิ้ลจึงแนะนำนะคะว่า ก่อนสอบเตรียมตัวให้ดีนะคะเราเป็นผู้ใหญ่ละเพราะฉะนั้น ส่วนเลขทางทีมงานพี่เปิ้ลและตัวพี่เปิ้ลเองนะคะ จะช่วยในส่วนเลขทีมงานพี่เปิ้ลจะช่วยในส่วนของภาษาอังกฤษและส่วนการเขียนค่ะหวังว่าทุกคนคงจะประสบความสำเร็จในการสอบ GMAT อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ